สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมะปางนะคะ ที่เต็นท์รถไพสาลีเจริญยนต์ค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะมะปางก็มาปล่อยรถ Honda บี โอ นะคะ หนึ่งจุดสอง เอส เอ็ม ที สีขาวปี สองพันสิบหก ให้กับพี่ยุทธกันนะคะ เดี๋ยวเรามาถามพี่ยุทธกันนะคะว่าพี่ยุทธรู้จักทางร้านไพสาลีเจริญยนต์ของเราจากช่องทางไหนนะคะ
ตามดังในช่องทางเพจครับผม
อ๋อ ช่องทางเพจนะคะแล้วมาดูรถกับทางร้านแล้วเป็นไงบ้างคะ
ครับผม อืมประทับใจครับอ่าคือค่อนข้าง
อืม
ดีมากอะครับอ่าบอดี้ครับ
ดีมากเลยใช่ไหมคะ มาดูรถแล้วเป็นไงคะเอ่อตรงปกไหมคะ
ใช่ครับตรงปกมากครับตรงปกมากอืม
อ่า ค่ะ แล้วการบริการของทางร้านและพนักงานเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีเยี่ยมครับในการบริการเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากครับ
เยี่ยมมากเลยใช่ไหมคะอ่ะแล้วก็การบริการของทางไฟแนนซ์
อืม
พี พี บี เป็นไงบ้างคะ
โอเคมากครับโอเค
โอเครวดเร็วทันใจนะคะอ่า
ใช่ใช่ใช่ไปถึงบริษัทเลย
อ๋อ ลูกค้าก็เป็นพนักงานบริษัทนะคะ อันนี้ก็อนุมัติภายในหนึ่งวันให้กับลูกค้านะคะ
อืมครับ
อยากให้พี่ยุทธฝากถึงลูกค้าที่กำลังสนใจรถออกรถมือสองให้กับทางร้านนิดนึงค่ะ
ครับเอ่อถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมแนะนำครับที่นี่เท่านั้นครับเพราะว่า มีการรับรองจากใบต่างๆที่ที่มาตรวจให้ดูนะครับว่า
อ่า อ่าบริษัท True Inspection ค่ะ
ครับครับแล้วก็
บริษัท ตรวจโครงสร้าง
เช็คเช็คยังไงก็คือตรงปกอะครับตรงแน่นอนครับคุณภาพมากครับอืม
อ่าโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ยุทธนะคะก็ตัวนี้ก็ถึงจะเป็นรถเล็กนะคะ แต่เราก็มีการตรวจ Full Inspection ให้ลูกค้าในนะคะในเรื่องโครงสร้างนะคะ ของเราจะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมนะคะ ตรวจพบคืนเงินสามเท่า แล้วก็มีการบริการหลังการขายให้ก็คือตัวนี้รับประกันเครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้ายให้กับลูกค้านะคะ วันนี้มะปางนะคะ และพี่ยุทธก็ขอ อวยมะปางก็ขออวยพรให้พี่ยุทธนะคะ รับรถคันนี้ไปมีแต่ความโชคดีนะคะ ขนเงินขนทองนะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัย มีลูกค้าก็แนะนำมาให้ทางร้านไพสาลีเจริญยนต์ของเราได้นะคะ วันนี้มะปางและพี่ยุทธนะคะ ก็ขออนุญาตไปส่งมอบรถกันก่อนนะคะ แล้วมาติดตามว่ามะปางจะปล่อยรถคันไหนให้กับลูกค้าอีกนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, All I want, me and you, baby. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me.